สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแฟนฮีโร่สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ซึ่งเป็น part ต่อของ Jupiter's Legacy ภาค 1 ครับผมสำหรับใครที่ดู part 1 มาแล้ว ก็เชิญทุกท่านไปรับชมและรับฟังพร้อมกันได้เลยครับฮัทฮัตเชนส์ได้มาหาเชลดอนซึ่งทำงานเป็นช่างซ่อมรถฮัทเนี่ยก็บอกว่าทำไมซูเปอร์ฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยังต้องมาทำงานติดดินแบบนี้ แต่ว่าเชลดอนเนี่ยก็บอกว่างานแบบนี้สิดี เพราะทำให้รู้ว่าประชาชนที่พวกเขารับใช้นั้นก็ต้องทำงานติดดินทุกวันฮัทเนี่ยบอกว่าเชลดอนเรียกเขามาเพราะมีเรื่องจะปรึกษา ว่าแต่คุณรู้เบอร์ผมได้ยังไง ฉันคือยูโทเปียนนะ ไม่มีอะไรที่ไม่รู้หรอก ก่อนที่เชลดอนนั้นจะชวนฮัทเข้าไปคุยด้านใน แบรนดอนกับวอลเตอร์คุยกันอยู่บนดาวเทียม แบรนดอนบอกว่าเขาได้อ่านแผนการของวอลเตอร์แล้ว และมันจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงอเมริกาอย่างใหญ่หลวง วอลเตอร์นั้นบอกให้แบรนดอนขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่แทนที่เชลดอน เขาจะคอยเป็นที่ปรึกษาให้ วอลเตอร์บอกว่าเขาและฮีโร่ที่เหลือจะจัดการเรื่องแม่กับพี่สาวของเขา แต่ว่าพ่อของเขานั้นแบรนดอนบอกว่าเขาจะเป็นคนปิดฉากด้วยตัวเอง แผนการของพวกเขานั้นกำลังจะเริ่มขึ้น ด้านของเชลดอนนั้นได้บอกให้ฮัทเลิกยุ่งกับโคอี้ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้โคอี้ยุ่งเกี่ยวกับคนส่งยาเสพติด ฮัทก็เลยบอกว่าเขาเป็นผู้จัดจำหน่าย ซึ่งรายได้นั้นห่างกันเยอะ เชลดอนก็เลยบอกว่านี่แกกวนทีนฉันเหรอ เชลดอนเนี่ยบอกว่าพวกเขาจะ support ลูกสาวเอง และเลี้ยงดูลูกของโคอี้กับฮัทให้ แต่ว่าฮัทนั้นต้องออกไปจากชีวิตของลูกสาวเขาซะ ฮัทก็เลยบอกว่าเขาจะปรับปรุงตัว เพราะว่าเขาเนี่ยรักโคอี้มาก แล้วก็จะเลิกทำอาชีพพ่อค้ายา หันมาทำอาชีพสุจริตแล้ว เชลดอนก็เลยบอกว่าจะให้เชื่อเหมือนกับพ่อของนายน่ะเหรอ นั่นมันจุกนะเนี่ย เชลดอนบอกว่าเขาเคยเชื่อใจพ่อของฮัทมาก่อน และเขาก็จะไม่ยอมเสี่ยงอีก ตอนนั้นเองเชลดอนได้ยินเสียงบางอย่าง เขาจึงรีบบินออกไปทันที ด้านของโคอี้นั้นเธอได้กลับมาหาแม่ และระบายว่าเธอคงเป็นความอับอายของพ่อแม่ที่ทำให้พวกเขาต้องลำบาก แต่ว่าเกรซก็ปลอบใจโคอี้ เธอบอกว่าพวกเขาน่าจะละอายมากกว่าที่ไม่มีเวลาให้ลูกๆเท่าที่ควร ทันใดนั้นโคอี้ก็ถูกใครบางคนโจมตี ซึ่งเขาก็คือจูนส์นั่นเอง เกรซรีบวิ่งออกไป แต่พวกฮีโร่ได้ปรากฏตัวขึ้น เตรียมพร้อมที่จะเข้าปะทะกับเธอ เชลดอนนั้นเหาะไปยังอวกาศ เขาได้พบกับก้อนอุกกาบาตที่ติดตั้งระเบิดนิวเคลียร์ไว้ เขาติดต่อให้ฮีโร่ที่เหลือมาช่วย จะยอมให้มันทำลายประชาชนไม่ได้ แต่ว่าความจริงแล้วมันคือไม้เด็ดที่วอลเตอร์เอาไว้ใช้จัดการกับเชลดอน มันได้เปิดการทำงานของระเบิดนิวเคลียร์ใส่เชลดอนเต็มๆ พวกฮีโร่นั้นได้เริ่มเข้ามาลุมเล่นงานเชลดอนที่กำลังอ่อนแรง พวกมันได้เหวี่ยงเชลดอนลงพื้นทำเอาเชลดอนตั้งตัวไม่ถูกว่านี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น เขาคิดว่ามีวายร้ายแปลงเป็นพรรคพวกของเขา แต่ว่าพวกมันนี่แหละคือเพื่อนฮีโร่ของเขาของแท้ไม่ใช่ของเทียมเลย เราเบื่อที่จะทำตามคำสั่งของแกแล้ว เอาแต่บ่นนู่นบ่นนี่น่ารำคาญอยู่ได้ คิดว่าตัวเองเจ๋งที่สุดใช่ไหมล่ะไอ้แก ฮีโร่หลายคนนั้นเข้ามารุมกระทืบเชลดอนอย่างเมามัน เกรซนั้นต่อสู้กับฮีโร่ เธอโค่นพวกมันจนล้มระนาว และเขาไปถามเหตุผลจากฮีโร่สาวว่าทำแบบนี้เสียสติกันไปแล้วหรือยังไง แต่วอลเตอร์ได้ปรากฏตัวขึ้น แม่เกรซคิดจริงๆเหรอว่าเธอจะเอาชนะยอดมนุษย์ 30 คนได้นะฉันใช้พลังของฉันขังเธอไว้ในมิติแห่งจินตภาพยังไงล่ะ ในขณะที่เด็กๆของฉันกำลังเล่นงานเธออยู่ อยากจะดูผลลัพธ์หน่อยไหม เมื่อกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง เกรซนั้นได้ถูกอาวุธของฮีโร่กระหน่ำเสียบใส่ร่าง จนในที่สุดนั้นเธอก็ขาดใจตาย ไม่ ก่อนที่วอลเตอร์จะหันไปหวังจะเล่นงานโคอี้ต่อ แต่ว่าทันใดนั้นฮัทได้ปรากฏตัวขึ้น เขาได้ใช้แท่งพลังสาดแสงใส่พวกฮีโร่ก่อนจะวาร์ปหายไป ฮัทได้ใช้แท่งพลังพาโคอี้วาร์ปหนีเหล่าฮีโร่ที่กำลังไล่กวดมา พวกเขาหนีไปเรื่อยๆ จนในที่สุดนั้นก็สามารถหนีพ้น โดยไปโผล่อยู่ที่ออสเตรเลีย เมื่อคลาดสายตาไปแล้ว วอลเตอร์จึงได้ขอให้ทุกคนหยุดการค้นหาก่อน เพราะว่าตอนนี้มีจานหลักที่พวกเขาต้องไปรับชม ด้านของเชลดอนนั้นถูกซ้อมจนสะบักสะบอม แบรนดอนได้เหาะลงมา แบรนดอนนั่นลูกเหรอ เกิดอะไรขึ้น แบรนดอนเนี่ยบอกว่าพวกฮีโร่จะไม่เล่นตามกฎของเชลดอนอีกต่อไป ประเทศนี้กำลังย่ำแย่ แต่ว่าสิ่งที่พ่อทำก็คือการให้ยืนดูอยู่ข้างๆ มันจะต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้ว แบรนดอนนั้นยังหันไปตะคอกพ่อด้วยความน้อยใจว่า มันจะมีปัญหาอะไรหรือยังไง ถ้าพ่อจะเคารพในตัวลูกชายคนนี้บ้าง เชลดอนพยายามบอกว่าแบรนดอนกำลังหลงผิด และมันไม่ควรจะจบลงแบบนี้ แต่ว่าแบรนดอนบอกว่าผิดแล้วพ่อ มันเป็นเหตุผลที่พวกเรามาที่นี่ เขานั้นได้ยิงลำแสงหลอมละลายใส่หน้าของเชลดอน แสงนั้นส่องประกายเป็นวงกว้าง ด้านฮัทนั้นนั่งปลอบโคอี้อยู่ท่ามกลางสายฝนที่สาดพรำ เธอได้สูญเสียแม่ของเธอไปแล้ว และก็คงจะพ่อด้วยเช่นกัน วอลเตอร์ได้เดินเข้าไปหาแบรนดอน ฉันรู้ว่ามันยาก แต่ว่าขอให้เธอรู้ว่าเธอทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ตอนนี้วีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่นามว่ายูโทเปียนได้สิ้นชีวิตลงแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อปี 1932 เมื่อพวกของเชลดอนเดินทางมาถึงเกาะแล้ว พวกคนบนเรือนั้นไม่ได้ลงมาด้วย พวกเชลดอนได้เดินทางมาถึงประตูแห่งหนึ่ง ด้านในนั้นมีท้องฟ้าทำให้พวกเขานั้นรู้สึกอัศจรรย์ใจมาก และแล้วพวกเขาก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตสองตน ซึ่งเชลดอนบอกให้เพื่อนไม่ต้องกลัว สองคนนี้เป็นคนที่เรียกพวกเขามา พวกเขารู้ว่าประเทศอเมริกากำลังย่ำแย่ จอร์จจึงได้ถามว่าพวกเขาจะช่วยยังไงล่ะ เชลดอนจึงบอกว่าพวกเขาจะให้พลังพิเศษกับเราทำให้พวกเรานั้นแข็งแกร่งขึ้น ปี 2022 ในออสเตรเลีย โคอี้นั้นมีลูกชายที่ชื่อว่าเจสัน เธอเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเชลดอนให้เขาฟัง ซึ่งเจสันนั้นชอบฟังมันมาก โคอี้บอกว่าไม่มีใครรู้ว่าเอเลี่ยนสองตนนั้นมาจากไหน ก่อนนั้นได้หายไปหลังจากนั้น พ่อแม่ของเธอคิดชุดฮีโร่ขึ้นมา เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอเมริกัน โคอี้บอกว่าตอนที่เธอนั้นชอบที่สุดเกี่ยวกับพ่อแม่ของเธอ ก็คงจะเป็นตอนที่เชลดอนเล่าว่าเขานั้นได้เปลี่ยนถ่านหินให้กลายเป็นเพชรเพื่อขอเกรซแต่งงาน เจสันก็ถามว่าแม่ของเขาคิดว่าทำไม เอเลี่ยนถึงต้องมอบพลังให้กับคุณปู่ พวกเขาเนี่ยรู้จักอเมริกาด้วยเหรอ โคอี้ก็บอกว่าเธอก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าพวกเอเลี่ยนคงไม่คิดว่าโลกจะกลายเป็นเหมือนกับตอนนี้แน่ๆ โคอี้มองขึ้นไปบนฟ้า มียานเหาะขนาดใหญ่ลอยอยู่ พวกมันกำลังตามหาตัวเขา และตอนนี้พวกเขาก็มาหลบซ่อนตัว ไม่ให้โดดเด่นมานานหลายปีแล้ว ฮัทเนี่ยได้กลับมาพอดี เขาบอกว่าไม่ควรเล่าเรื่องเก่าให้กับเจสันฟัง เดี๋ยวเขาก็คิดอะไรแปลกๆขึ้นมาหรอก เจสันก็บอกว่าพวกยอดมนุษย์เนี่ยฆ่าคุณตากับคุณยาย มันน่าจะต้องคืนความยุติธรรมให้กับพวกเขา ฮัทก็บอกว่าตอนนี้มีแค่พวกเขา 3 คน แม้ว่าโคอี้นั้นจะอยากแก้แค้นแค่ไหน แต่เธอก็อยากให้ความปลอดภัยของครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่ง ฮัทยังบอกด้วยว่าเดี๋ยวพวกมันจะต้องได้รับกรรมอย่างแน่นอน ตัวร้ายเนี่ยก็มักจะเป็นอย่างนั้นแหละ ก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายกันเข้านอน วันต่อมาเจสันได้แข่งเตะบอลกับเพื่อน เขาแกล้งแพ้ล้มลง ซึ่งจริงๆ แล้วถ้าเจสันเอาจริง เขาสามารถที่ยิงบอลเข้าโกลได้เป็นร้อยลูกครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็แกล้งทำตัวซื่อบื้อ ทั้งเรื่องของผลการเรียนก็ทำคะแนนให้ต่ำๆ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เขาทำข้อตกลงกับพ่อแม่ เพราะว่าหากทำตัวเด่นไปก็มีหวังถูกไล่ตามแน่ๆ เจสันยอมถูกเพื่อนเกเรอัดอยู่ฝ่ายเดียว ยังไงเขาก็ไม่บาดเจ็บอยู่แล้ว เพราะไม่งั้นถ้าตอบโต้เดี๋ยวเพื่อนก็ได้ตายครับ ฮัทเนี่ยได้มารับตัวเจสันกลับบ้าน ตอนนี้ที่อเมริกาได้ถูกพวกฮีโร่ยึดครองแล้ว พวกนั้นแก้ไขปัญหาได้เพียงแค่ 2-3 อย่างเท่านั้น แต่ว่าที่เหลือก็ล้มเหลวหมด ระหว่างทางเจสันได้ถามถึงแท่งพลังที่ฮัทนั้นแอบพกติดตัวมาด้วย ฮัทก็บอกว่าพ่อของเขาเป็นคนสร้างขึ้นมาจากไฟฉายให้ เพื่อทดแทนที่ฮัทเกิดมาไม่มีพลังพิเศษ ถึงใครต่อใครจะบอกว่าเขาชั่วร้าย แต่ว่าสำหรับฮัทแล้วจอร์จเป็นพ่อที่ดีมาก ขณะนั้นทั้งสองก็ได้ยินเจ้าหน้าที่แจ้งว่า ตอนนี้กำลังเกิดเพลิงไหม้ที่โรงงานเคมี หน่วยกู้ภัยพยายามดับไฟมานานเป็นชั่วโมงแล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น ในขณะที่ฮัทกำลังพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ เจสันก็ได้แอบไปเปลี่ยนชุดด้วยความรวดเร็ว เขาเหาะไปยังจุดเกิดเหตุ แล้วก็บินวนรอบเมฆ สร้างเมฆดำขึ้นมากลายเป็นฝนดับไฟ แล้วกลับมาทำทีเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนโคอี้นั้นตอนนี้เธอได้มาทำงานที่โรงงานผลิตดินสอแห่งหนึ่งด้านของทำเนียบขาว มีผู้ประท้วงมากมายมามุงกันเพื่อประท้วงการบริหารของพวกแบรนดอน แบรนดอนก็ยืนมองออกไปด้านนอก เขารู้สึกว่ามันต่างไปจากที่พวกเขาคิดในตอนแรกมากทีเดียว พวกเขาไม่สามารถจัดการได้อย่างเด็ดขาดได้ แต่วอลเตอร์ก็ได้บอกว่าไม่ต้องไปสนใจพวกนั้นหรอก มันก็ต้องมีผลกระทบกันบ้าง ในตอนนั้นก็ได้มีคนนินทาเรื่องนโยบายของแบรนดอนทำให้เขาของขึ้น แบรนดอนได้เหาะไป แล้วก็ตะโกนด้วยเสียงอันดังว่ากลับบ้านไปซะไอ้พวกเปรตเล่นทำเอาผู้ประท้วงกระเด็นกระดอน แต่ว่าพวกเขาก็กลับลุกขึ้นมาแล้วก็ปรบมือให้เฉยเลย ที่แท้เนี่ยวอลเตอร์ต้องการจะปลอบใจเขาครับ แบรนดอนเนี่ยบอกว่า 9 ปีแล้วที่พวกเขาเนี่ยยังหาตัวโคอี้ไม่เจอ แค่เรื่องเล็กๆ พวกเขายังทำไม่ได้เลย แต่วอลเตอร์ก็บอกว่ามีเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นที่ออสเตรเลียที่หาคำอธิบายไม่ได้ บางทีอาจจะเป็นที่นั่นก็ได้นะ แบรนดอนก็ถามว่าลุงคิดว่าเป็นเธอหรือเปล่า แต่วอลเตอร์ก็บอกว่าไม่ต้องกังวลไป ปล่อยให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญเถอะซึ่งได้มีชายหน้าหนวดคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นในชุดดำครับ เขาคนนี้มีชื่อว่า บานาบัส วูฟและเขาก็ดู professional แบบสุดๆ บานาบัสได้เข้าไปในบริษัทแห่งหนึ่ง เขาต้องการพบกับพนักงานที่ชื่อว่าจอห์นวิลสัน บานาบัสนั้นบอกว่ารัฐบาลกำลังตามตัวผู้มีพลังพิเศษนอกกฎหมายอยู่ เขาถามว่าทำไมเธอถึงไม่เคยไปหาหมอมาตลอด 7 ปี บัญชีก็ไม่มีการจ่ายค่าน้ำมันรถ หรือว่าค่าเครื่องบินทั้งๆที่ต้องเดินทางไกล กระทั่งไม่มีบิลค่าไฟเลย ทั้งๆที่อยู่ในที่อากาศหนาว ซึ่งเธอนั้นก็บ่ายเบี่ยงได้หมด เขาจึงถามว่างั้นทำไมตอนที่เขาเปลี่ยนโมเลกุลอากาศให้กลายเป็นแก๊สสลบ คนในบริษัทนั้นจึงได้พากันสลบหมด ยกเว้นเธอคนเดียว เมื่อรู้ว่าตัวเองถูกจับได้ โจรนั้นก็รีบกระโจนตัวหนี ซึ่งเธอนั้นมีพลังในการขยายร่าง แต่ในที่สุดงั้นก็ถูกจับตัวไปครับ โดยบานาบัสนั้นมีพลังในการจัดเรียงโมเลกุลของสิ่งของได้ ด้านของเจสันนั้นได้บินมาที่ดวงจันทร์ แต่เขาก็ดันมาเจอกับโคอี้ที่มาดักรอ โคอี้บอกว่าเธอเห็นเศษหินของดวงจันทร์ติดอยู่ที่รองเท้าของเจสัน จึงมาดักรอไว้ และถามว่าเขามาทำอะไรบนดวงจันทร์ เจสันจึงได้บอกว่าเขาสร้างเครื่องตรวจจับผู้มีพลังพิเศษเอาไว้บนดวงจันทร์เพื่อจะรวบรวมผู้มีพลังพิเศษบนโลกมาช่วยกันโค่นล้มแบรนดอนกับวอเตอร์ จะต้องมีตัวร้ายที่กำลังหลบซ่อนตัวอยู่มากมายแน่ๆ โคอี้ก็ถามว่าเจสันคิดจะสร้างกองโจรขึ้นมาเนี่ยนะ แต่เจสันเขาบอกว่ามันดีกว่าการที่เราอยู่เฉยๆแบบนี้ แต่โคอี้ก็ได้บอกให้เขานั้นทำลายมันทิ้ง เจสันก็อ้ำอึ้ง แต่เขาก็ยอมทำตาม โคอี้นั้นบอกว่าคิดว่าแม่ยอมทำงานโรงงานดินสอ พ่อยอมเป็นพนักงานกวาดพื้นเพราะอะไร ก็เพราะว่าต้องการให้ลูกชายของพวกเราปลอดภัยยังไงล่ะ โคอี้นั้นได้เสียพ่อแม่ไปแล้ว และเธอจะไม่ยอมเสียลูกชายของเธอไปอีก ด้านของบานาบัสได้ติดต่อหาวอเตอร์ว่าเขาได้พบบางอย่างที่น่าสนใจจากดาวเทียม มันเป็นภาพของเด็กชายสวมหน้ากากคนหนึ่ง ที่ถูกจับภาพเอาไว้ เด็กคนนี้ไม่ใช่หนึ่งในอาชญากรที่พวกเขากำลังตามหา แต่คิดว่าคงจับตัวมาได้ไม่ยาก โดยใช้จุดอ่อนเป็นจิตใจในความเป็นฮีโร่ของไอ้หนูคนนี้ ในรถบัสโรงเรียน เจสันกำลังถูกเพื่อนๆแกล้ง แต่เขาก็ยอมทำตัวอ่อนแอซื่อบื้อเหมือนเดิม กระทั่งเพื่อนเด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่งได้เดินเข้ามา พวกเธอก็พูดว่าเธอรู้ว่าเขามีพลังพิเศษ เพราะว่านั่งข้างเขา และก็สังเกตว่าเขาจะชอบออกไปในตอนที่เกิดเรื่อง แล้วก็มักจะกลับมาพร้อมกับข้ออ้างแปลกๆบ่อยๆ และตอนนี้ก็มีข่าวออกมาว่าสะพานฮาร์เบอร์กำลังทรุด มีคนมากมายกำลังจมน้ำขอให้เขานั้นไปช่วยที เจสันจึงได้รีบพุ่งออกไปในทันที แต่แล้วมันกลับเป็นกับดักที่บานาบัสวางเอาไว้ มันได้ยิงลำแสงใส่เจสัน จนเขากระเด็นไปถึงเขตก่อสร้าง บานาบัสนั้นได้ทำการเปลี่ยนรถที่ตกอยู่ให้กลายเป็นยานรบดังเดิม พวกมันทำการล้อมเจสันเอาไว้ ซึ่งลำแสงที่เขายิงไปเมื่อครู่จะทำให้กลายเป็นอัมพาตชั่วขณะ นานพอที่เขาจะล่ามโซ่เด็กชายได้ เจสันพยายามรำพึงให้แม่ของเขาช่วย บานาบัสก็บอกว่าแม่ของเธอไม่มาหรอกเจ้าหนูน้อย แต่ทันใดนั้นสายลมได้โบกพัดสะบัดด้วยความแรง มีบางอย่างเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วสูง ปืนของพลทหารนั้นถูกหลอมละลาย โคอี้ได้ปรากฏตัวขึ้นมาปกป้องลูกชายของเธอแล้ว ผิดแล้ว แม่น่ะ ได้ยินทุกอย่างนั่นแหละ เธอได้ใช้พลังจิตนั้นเสกก้อนอิฐเป็นกระสุนเล่นงานพวกมัน ด้านของฮัทนั้นกำลังทำงานกวาดพื้น เพื่อนของเขาก็ถามว่า คุณพระนั่นใช่เมียของนายหรือเปล่านะ การต่อสู้ได้เริ่มขึ้น โคอี้นั้นซัดหน้าของบานาบัสไปหลายหมัด พวกทหารนั้นเริ่มกูกันเข้ามา เจสันนั้นก็เข้าไปขวางเอาไว้ ทำเอาพวกทหารนั้นคิดว่าเด็กตัวเล็กๆนั้นจะทำอะไรได้ ไอเด็กนี่ตลกดีวะเล่นมันเลย ทันใดนั้นรถขนถ่านขนาดใหญ่ก็ได้ลอยมาทับพวกทหารแตกกระจาย หากได้โผล่มาพร้อมแท่งพลังคู่ใจของเขาเพื่อช่วยลูกเมียของเขาแล้ว ถอยห่างจากลูกฉันนะเฟ้ยพวกแก ภาพการต่อสู้ได้ถูกถ่ายทอดไปทั่ว บานาบัสได้พูดกับโคอี้ว่าพวกเขามีกันเป็นร้อย แค่เด็กผู้หญิงไร้แก่นสารอย่างโคอี้จะไปทำอะไรได้ แต่ว่าโคอี้ก็บอกว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เธอไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไป เธอพูดว่าพ่อกับแม่ฉันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ดังนั้นฉันถูกกำหนดให้ชนะตั้งแต่ที่พวกนายจะเกิดแล้ว เธอระเบิดพลังออกมาจนพวกทหารกระเด็น แล้วใช้เศษยานฟาดร่างของบานาบัสจนเละ เป็นไงล่ะ ฉันโตขึ้นบ้างไหม ก่อนที่พวกเขานั้นจะวาร์ปหนีกันไป ด้านของวอลเตอร์นั้น เลขาของเขาได้เข้ามากระซิบถึงเรื่องของโคอี้ที่ทำให้เขานั้นตกใจ ว่ายังไงนะ พวกโคอี้นั้นได้มาหลบภัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ ในขณะที่เธอกำลังอาบน้ำให้จิตใจสงบนั้น โคอี้ก็นึกถึงเรื่องราวตอนเด็ก เธอเคยแต่งตัวโชว์ให้กับพ่อกับแม่ดู เกรซก็ถามเชลดอนว่าลูกสาวของพวกเขาดูเป็นยังไงบ้าง ตอนที่เธอปลอมตัว เชลดอนก็ยิ้มและบอกว่ามันดูเหมือนเธอนั้นจะช่วยโลกได้ในสักวันหนึ่งเลยละ นั่นเป็นความทรงจำที่มีค่ามากที่สุดเรื่องหนึ่งของเธอ แผนการต่อไปของพวกเขาก็คือ ให้เจสันนั้นสร้างเครื่องตรวจสอบพวกคนมีพลังพิเศษขึ้นมาใหม่ และปลดปล่อยอเมริกาออกมาจากพวกแบรนดอน ฮัทก็ได้บอกว่าพวกแบรนดอนนั้นมีกันเป็นร้อย ในขณะที่ฝั่งเราอาจจะหาคนได้แค่ 20-30 คนเองนะ แต่ว่าโคอี้ก็บอกกับฮัทว่าฮีโร่น่ะเขาไม่แคร์เรื่องตัวเลขกันหรอก และนี่ก็จบไปแล้วสำหรับ Jupiter's Legacy นะครับภาคแรก ติดตามต่อได้ในภาค 2 นะครับผมสำหรับในคลิปนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ